คุณจะเป็น leader ได้ คุณต้องมีอะไรครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณนะครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็น EP ที่ 121 แล้วนะครับ ที่เรามาพูดคุยกันครับ วันนี้จะเล่าเรื่องต่อนะฮะถึงหนังสือ Trillion Dollar Coach นะครับที่พูดถึง Bill Campbell นะครับ Executive Coach ของ Steve Jobs แล้วก็ Eric Schmidt นะฮะ Eric Schmidt เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ เพื่อแชร์ wisdom ต่างๆนะ เล่าต่อเลยนะฮะ น่าสนใจมาก Bill Campbell เชื่อเรื่องนี้มากนะครับ หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยิน quote นี้นะฮะ เขาเชื่อเหลือเกินว่า manager เนี่ยเป็นเรื่องของ title นะครับ ใครๆก็เป็นได้ครับ คุณได้รับโปรโมทคุณเป็น manager ได้ แต่ถ้าคุณจะเป็น leader คุณต้องมี people ที่ support คุณครับ คุณต้องมีทีมงานที่ support คุณ และสนับสนุนคุณครับ ก็คือคนที่เดินตามคุณนั่นแหละ หลายๆคนที่เคยได้ยินนะฮะ คุณจะเป็น lead ได้คุณต้องมี follower ถ้าไม่มีใครเดินตามคุณ คุณก็เป็น leader ไม่ได้นะครับ นึกออกไหมฮะ คือการที่คุณมีหัวโขนมาติดอยู่กับตัวคุณเนี่ย มันไม่ได้หมายว่าคนอยากจะวิ่งตามคุณนะ เขาอาจจะต้องโดนบังคับให้ตามคุณก็ได้ แต่ในงาน innovation เราต้องการ leader ครับ เราต้องการคนที่แม้ว่าคนคนนี้เนี่ย จะไม่ได้มี title ก็ตาม คนก็อยากจะเดินตาม คนเขาเชื่อว่าคนคนนี้เป็น leader ได้ แล้วก็ leader เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เชื่อคือเรื่องของ authority นะ authority ก็คืออำนาจแหละ อำนาจเนี่ยจริงๆแล้วคุณสั่งคนได้ก็จริงนะ แต่คุณสั่งจิตใจเขาไม่ได้ คุณจะสั่งจิตใจคนได้เนี่ย คุณจะทำไงให้คนเนี่ยเชื่อคุณแบบสนิทใจ อยากจะเดินตามคุณเนี่ย คุณต้องสร้างเครดิตให้ได้ก่อน สร้างเครดิตให้เกิดขึ้นกับทีมคุณ ว่าคุณเนี่ยมี สามารถที่จะพาทีมไปตลอดรอดฝั่งได้ สำหรับบิลแคมเบลเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะในการสร้างทีมสำหรับหัวหน้านะครับ คือคุณต้อง สร้าง trust ให้กับลูกน้องให้ได้ครับ trust คือความเชื่อใจครับ เวลาพูดถึงคำว่าเชื่อใจเนี่ย ค่อนข้างกว้างเนอะ แต่สำหรับบิลแคมเบลเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่า คุณเชื่อใจใครสักคนเนี่ย ที่สำคัญที่สุดคือคุณให้เขาตัดสินใจครับ คุณจะพูดให้ตายว่าคุณเชื่อใจเขาเนี่ย คุณรักเขาคุณเชื่อเขา แต่สุดท้ายคุณไม่ให้เขาตัดสินใจอะไรเลย อย่างนั้นไม่เรียกเชื่อใจ การเชื่อใจคือให้ทีมได้ตัดสินใจ และคุณ support การตัดสินใจนั้นและรับผิดชอบร่วมกันครับ น่าสนใจนะฮะ อันนี้น่าสนใจนะครับ เชื่อให้เขาตัดสินใจ แต่ไม่ใช่ให้ว่าให้เขารับผิดชอบคนเดียวนะ คุณรับผิดชอบสิ่งนั้นด้วย เพราะอะไรฮะ เพราะคุณเป็นคนเลือกเขาเข้ามาอยู่ในทีมครับ เพราะนั้นเรื่องคนสำคัญมาก คุณเลือกเขาเข้ามาอยู่ในทีมแล้ว คุณต้องเชื่อใจ แล้วก็ให้เขาตัดสินใจ ซึ่งหลักการนี้จริงๆผมพูดไปหลายรอบแล้วนะฮะว่าการบริหารงานของบริษัท Google เนี่ยเน้นเรื่องพวกนี้มากคือ recruit คนสำคัญที่สุด ถ้าคนใช่แล้วที่เหลือคุณต้องให้อิสระนะครับ หลักการนี้ก็อาจจะมาจากบิลแคมเบลเนี่ยแหละนะครับ ที่เป็นคน set foundation ของการบริหารงานแบบนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ง่ายพูดเนี่ยพูดเหมือนง่ายเนาะพูดเหมือนง่ายเนาะแต่เชื่อไหมครับว่าในองค์กรอย่าง Google ก็มีปัญหาครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยเล่าให้ฟังเลยนะครับว่า คนอย่าง Steve Jobs หรือ Steve Ballmer หรือ Bill Gates เป็นคนที่ดีลด้วยยากมากเป็นเหมือน dictator เลย ชอบสั่งนะคนพวกนี้ก็ต้องได้รับการโค้ช แต่เรื่องนี้ที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งก็คือโจนาธานโรเซนเบิร์กครับโจนาธานโรเซนเบิร์กนี่ก็คือ Head ของ Product ของ Google คนคนนี้ก็มีชื่อเสียงว่าลูกน้องไม่ค่อยชอบดีลด้วยยาก พอมี feedback ขึ้นมาคนเขียน feedback ขึ้นมาเนี่ยก็พูดไม่ค่อยดีเกี่ยวกับหัวหน้าคนนี้แหละเนาะคนคนนี้ตอนนี้ก็คือเป็นจริงๆเก่งมากนะฮะ แต่บิลแคมเบลเนี่ยก็ต้องโค้ชคนคนนี้ครับเขาโค้ชไงรู้ไหมฮะ เขาถามโจนาธานโรเซนเบิร์กว่า เออเนี่ยเห็น feedback พวกนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง โจนาธานโรเซนเบิร์กว่าก็มันเป็นเรื่องงานอ่ะก็เขาก็ต้องทำแบบเนี้ย บิลแคมเบลบอกว่าแล้วถ้าเกิด ผมส่ง ไอ้จดหมายพวกเนี้ยที่ลูกน้องเห็นไปให้แม่คุณดูว่าลูกเขาเป็นคนอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกไง โจนาธานโรเซนเบิร์กอึ้งไปเลยฮะ คือบางทีเราก็พูดถึงเรื่อง professional เรื่องมืออาชีพกับส่วนตัวแยกกันนะแต่บิลแคมเบลเชื่อเหลือเกินครับว่า2เรื่องนี้มันไม่แยกกันครับคุณเป็นคนยังไงที่บ้าน คุณก็ควรจะเป็นคนอย่างนั้นที่ทำงาน เพราะนั้นคนเราควรจะแคร์ซึ่งกันและกันและเป็นคนที่ทำให้คนรอบข้างอยู่แล้วสบายใจเป็น leader นี่สำคัญมากเพราะนั้นคุณอยู่บ้านคุณจะเป็นยังไงอยู่ที่ออฟฟิศคุณควรจะเป็นคนที่ เรียกว่า อยู่ด้วยแล้วลูกน้องคุณสบายใจอะเนาะซึ่งถ้าเกิดว่า คุณเป็นคนแบบหนึ่งที่ทำงานแล้วคุณไม่กล้าบอกแม่คุณที่บ้านเนี่ยแสดงว่ามี something wrong แล้วนี่คือวิธีการคิดของบิลแคมเบลนะฮะน่าสนใจ เนี่ยเขาก็โค้ชเรื่องพวกนี้ครับจนคนเนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นนะครับนี่ก็เรื่องหนึ่งน่าสนใจ บิลแคมเบลเชื่อมากเลยนะฮะว่า success ของทีมเนี่ยสำคัญมากเขาต้องการ leader ที่นอนไม่หลับเพราะว่าอยากให้ทีม success เพราะเมื่อไหร่ที่ สมาชิกในทีม success ได้ทำสิ่งที่เขาทำและทำได้ดีเนี่ย ทีม goal มันก็จะ success ตัวหัวหน้าเองก็จะ success ด้วยเพราะฉะนั้น เรื่องของ success ของทีมงานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับคือพูดง่ายแต่ทำยากมากแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาพยายามจะโค้ชผู้บริหารที่ Google นะครับ มีอันนึงที่น่าสนใจอีกอันนึงก็คือแนะนำเรื่อง meeting เนี่ย เริ่มต้น meeting ยังไงดีนะครับ บิลแคมเบลเนี่ยบอกว่าเวลาเริ่ม meeting แต่ละครั้งเนี่ยอย่าซีเรียสอย่าพูดเรื่องงานทันทีให้พูดเรื่องสัพเพเหระก่อน หลายๆคนเนี่ยบอกว่าเป็น small talk small talk คือพูดเรื่องอื่นก่อน แต่ว่าบิลแคมเบลเนี่ยเขาบอกว่า คุยไปเลยเรื่องครอบครัวนะ เรื่องครอบครัวถามสารทุกข์สุขดิบกันก่อนก่อนที่จะเข้า meeting นะคุณเป็นหัวหน้าคุณต้องสนใจสารทุกข์สุขดิบของลูกน้องครอบครัวลูกน้องวันหยุดไปทำอะไรภรรยาเขาเป็นยังไงลูกเขามีลูกกี่คนคือบิลแคมเบลเชื่อเรื่อง personal มากว่าคุณเป็นหัวหน้าคุณต้องรู้จักลูกน้องคุณให้ดี ซึ่งเทคนิคในการทำให้เกิด small talk ที่น่าสนใจก็มีหลายอย่าง เช่น เอริกชมิดเนี่ยเอาเทคนิคนี้ไปปรับก็คือว่า เขาจะเริ่ม meeting ด้วยสิ่งที่เรียกว่า trip report คือ เอ้ย ช่วงปิดเทอม ช่วงปิดวันหยุด ใครไปไหนมาบ้างเล่าให้ฟังหน่อย อ่ะ ไปทริปไปเดินทางกัน เออ เป็นยังไงได้เรียนรู้อะไรบ้าง เจออะไรใหม่ๆบ้าง เอารูปมาโชว์หน่อย เริ่ม meeting ด้วย trip report เสมอสำหรับ weekly meeting ครับ จะทำให้คนเนี่ย relax ก่อน อันนี้อย่างแรก นี่คือเอริกชมิดทำ อีกคนหนึ่งที่ทำโดยคำแนะนำของ บิลแคมเบลเหมือนกันก็คือมาริสาเมเยอร์นะครับมาริสาเมเยอร์เนี่ยคือ CEO คนหนึ่งของบริษัท Yahoo นะฮะ เป็นคนที่ทำให้ Yahoo เนี่ย เติบโตใช้ได้เลยนะฮะมาริซาเมเยอร์นะครับ คนนี้คือเก่งมากนะฮะ เป็นสาวแกร่งแห่งซิลิคอนวัลเลย์เลย มาริซาเมเยอร์เริ่ม meeting ด้วย thank you note ฮะ คือ อ่ะ วันนี้ใครอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษบ้าง เอออันนี้น่าสนใจนะ ผมว่าอันนี้จะทำให้ทีมในส่วนตัวเนี่ย อันนี้คือจะเป็นอันหนึ่งที่อยากจะเอาไปใช้เลยคือ เริ่ม meeting ด้วยการ appreciate ว่า เฮ้ย ฉันอยากจะขอบคุณคนนี้นะ ที่แบบตัวนั้นช่วยงานฉัน เรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าเราสามารถเริ่ม meeting ด้วยบรรยากาศที่มัน positive แบบเนี้ย หลังจากนี้อาจจะมีทะเลาะกัน แต่ว่าเฮ้ยเขาก็รู้ว่าเรา appreciate นะ appreciate คือซาบซึ้งใจในสิ่งที่เขาเคยช่วยงานเราอะไรเงี้ย คือบางทีแบบ เราจะชอบติกันไง แต่ว่าเวลามีใครทำอะไรดีๆ เราไม่ค่อยชื่นชมกัน ก็มาชื่นชมกันต่อหน้าเลย อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งซึ่งผมคิดว่า เอาไปใช้ได้นะครับ ในการเริ่ม meeting สิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่บิลแคมเบลให้ความสำคัญคือ เขาเชื่อฮะว่า คนที่เป็นผู้บริหารเป็น leader เนี่ยควรจะเป็นคน facilitate meeting ทุก meeting ที่ตัวเองเข้าฮะ คือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเรามองว่าการเข้า meeting จริง ๆ แล้วจะ effective ไม่ effective เนี่ย สำคัญที่ leader นะฮะ คือ meeting เนี่ยลงทุนสูงนะครับ meeting แต่ละครั้งประชุมแต่ละครั้งเนี่ยเราเอาคนเข้ามานั่งเป็น 10 คน ไม่ต้องทำงานกัน 10 ชั่วโมง 10 คนรวมกัน 10 ชั่วโมง ถ้าเกิด meeting นั้นไม่ได้อะไรออกไปเลย leader มีปัญหานะครับ leader ควรจะเป็น facilitator ให้ meeting effective นำบทสนทนาถามคำถามที่ดี แต่หลาย ๆ ครั้งในองค์กรไทยครับ leader ไปนั่งรอคนมา present แล้วก็ถามอะไรอยู่ได้เหมือนกับถามเหมือนกับตัวเองเป็น advisor อะ แล้วคนอื่น ๆ ที่นั่งก็นั่งกันเต็มเลย แต่ว่าไม่ได้อยู่ร่วมใน discussion นั้นเลย เหมือนคุยกัน 2 คนเถียงกันอะไรเงี้ย ซึ่งนั่นไม่ใช่ point ของคนที่เป็น leader ที่ดีครับ leader ที่ดีต้อง facilitate แล้วหลาย ๆ ครั้งเขาบอกว่าถ้าคุณมีทีมที่ถูกต้องแล้วเนี่ย คุณแค่ช่วย facilitate discussion เฉย ๆ ให้ทีมได้พูดคุยกัน ให้ทีมเขาได้คุยกัน แล้วคุณก็ add comment บ้าง มาริสาเมเยอร์เนี่ยพูดเลยนะฮะว่าเขาเนี่ยจะ พูดเป็นคนสุดท้าย อยากให้ทีมได้พูดก่อน เพราะความเห็นของเขาไม่ได้สำคัญที่สุด แต่เขาอยากให้ทีมเนี่ยมานั่งแล้วแล้วมาคุยกัน มี 10 คนก็คุยกัน 10 คน ไม่ใช่ว่ามานั่งคุยกับเขาคนเดียว แต่หน้าที่ของ leader คือการ facilitate meeting ให้ effective ซึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในครั้งต่อไปนะฮะ วันนี้เวลาหมดแล้ว ฝาก subscribe 8บรรทัดครึ่ง podcast แล้วก็ Spotify ด้วยนะครับ อย่าลืม add line at นะฮะ 8 half EIGHTHALF นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ